แล้วช่วงนี้คุณผู้ชมครับฝนตกกระจายทั่วทุกภูมิภาคแต่ว่าพื้นที่ที่คาดว่าจะมีปริมาณฝนตกมากและตกหนักก็คือภาคตะวันออก ซึ่งจะมีพื้นที่ไหนเสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าแล้วก็ดินโคลนถล่มกันบ้าง ติดตามได้จากสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ วันนี้หลายพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่นะครับ ตกกระจายทั่วทั้งประเทศเลย แต่ว่าจะตกหนักๆเลยก็ที่ภาคตะวันออกครับ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไป และมีฝนตกหนักบางแห่ง จะตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณ จังหวัดแม่ฮ่องสอน บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ จันทบุรี และตราด ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สาเหตุก็เป็นมาจากร่องมรสุมนะครับพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ส่วนสภาพอากาศรายภาควันนี้เริ่มกันที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากที่ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับ มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดระนองและพังงา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ถ้ามีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยการเตรียมพร้อมจึงสำคัญนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ